สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เป็นผู้ชายที่หลงรักการเดินทาง การท่องเที่ยวและการถ่ายภาพนะครับ มีธรรมชาติสองข้างทางเป็นเพื่อนคู่ใจ เป็นหนุ่มนักโบกผู้เดินทางรอนแรมมาแล้วมากมายหลายจังหวัดด้วยการโบกรถนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้ยังผันตนเองมาทำรายการโทรทัศน์นะครับ เป็นทั้งพิธีกรในรายการของตนเอง ทั้งการเขียนบท ทั้งการถ่ายภาพ และรวมถึงการตัดต่อด้วยนะครับ ซึ่งเขาผู้นี้เป็นผู้นำเสนอเรื่องราวของพลังบวกที่อยู่ภายในจิตใจที่เข้มแข็งอย่างเต็มเปี่ยมด้วยการให้นะครับ เขาพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆให้กับท่านผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับ ขณะนี้แขกรับเชิญท่านก็ได้อยู่ในรายการของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ขอต้อนรับคุณโสภณ ฉิมจินดา พิธีกรรายการโทรทัศน์เชิงท่องเที่ยวเข้าสู่รายการขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโสครับตลอดรายการนี้ขออนุญาตเรียกโสว่าโสนะครับ
ครับผม ครับ
เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆเลยครับแนะนำตัวครับ
ครับผมโสภณ ฉิมจินดาครับพิการ นั่งรถเข็นครับเป็นอัมพาตครึ่งท่อนครับจากอุบัติเหตุรถตกเหวครับผม ครับปัจจุบันก็ทำงานในด้านการผลิตสื่อรายการโทรทัศน์นะครับเป็นผู้ผลิตรายการสารคดีให้กับทางช่องไทย PBS ครับผม
ครับพี่โสครับ อยากจะให้ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้เราฟังนิดนึงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าย้อนไปสัก20กว่าปีที่แล้วอะครับผม โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางแล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยการโบกรถนะครับแล้วทีนี้เนี่ยทริปนั้นเนี่ยตอนนั้นตั้งใจที่จะโบกรถไปกันที่อุ้มผางครับจังหวัดตากตอนนั้นเนี่ยในการเดินทางท่องเที่ยวของผมเนี่ยตอนนั้นมีวัตถุประสงค์ก็คือเราจะไปทำเรื่องของโครงการอาหารกลางวันให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสที่นั่นครับไปสำรวจก่อนเราเป็นทีมสำรวจทีนี้พอไปถึงเนี่ยก็เดินทางต่อจากอุ้มผาง
ครับ
ไม่ใช่ท่าสองยางจังหวัดตากครับเราตั้งใจว่าจะเดินทางต่อกันไปที่แม่ฮ่องสอนเลาะตะเข็บชายแดนไทยพม่าเลาะแม่น้ำสารวินเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆด้วยความที่เป็นคนชอบเดินทางปรากฏว่ารถที่เราโดยสารไปด้วยการโบกเกิดอุบัติเหตุตกเหวครับผมครับทีนี้จากอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ไขสันหลังของเราก็กระดูกไขสันหลังข้อที่11ทีที่11มันขาดมันก็เลยมีผลให้ร่างกายท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปนั้นหมายถึงว่า
ครับ ครับ
100% มันไม่มีความรู้สึกโดยสิ้นเชิงครับผม
ช่วงนั้นกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ช่วงนั้นกำลังเรียนอยู่ครับช่วงนั้นน่าจะเรียนอยู่ประมาณสักช่วงปี2ปี3ครับ
ครับหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นแล้วนะครับเราได้รับการดูแลหรือว่ามีใครช่วยดูแลยังไงบ้างครับ
ไม่เลยฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยจำได้เลยตั้งแต่วันที่ผมเกิดอุบัติเหตุที่ สบเมยนะครับจากสบเมยปุ๊บส่งตัวมารักษาที่เชียงใหม่ลงมาที่เชียงใหม่ปั๊บแล้วก็ส่งตัวมาที่กรุงเทพนะครับมาผ่าตัดที่กรุงเทพด้วยกระบวนการตรงนั้นเนี่ยประมาณสักใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยฮะแต่มันก็เป็นกระบวนการที่เรารู้ตัวแล้วล่ะว่า เราอ่ะไม่สามารถที่จะกลับมา 100% ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับตามตรงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยในสภาวะเดียวกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากตัวเองอุบัติเหตุแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นโชคดีของผมก็แล้วกันคือที่บ้านผมณช่วงนั้นก็ทำธุรกิจแล้วก็ล้มละลายอยู่เหมือนกันมันก็เลยเป็นภาวะที่ลบกับลบมันมาเจอกันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเป็นบวกเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเราไม่มีต้นทุนอะไรกับชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราจะมาฟูมฟายกับมันนะฮะ
ครับ
ผมรู้สึกแค่ว่าณตอนนั้นเนี่ย ถ้าผมมาแต่เสียใจกับตัวผมอะร่างกายผมเอ้ยเดินไม่ได้แล้วตีโพยตีพายกับอดีตที่มันกลับไปแก้ไม่ได้เนี่ย ผมว่าคนที่ทุกข์ใจมากกว่าคือครอบครัวผมคือคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือผมบอกตัวเองตลอดเลยพยายามที่จะสื่อสารให้ทั้งพ่อทั้งแม่ให้คนในครอบครัวผมรู้สึกสบายใจที่สุดว่าผมไม่เป็นอะไร ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งผ่าตัดนอนรักษาตัวประมาณเกือบ2เดือนแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้มีกระบวนการฟื้นฟูอะไรพิเศษไม่ได้มีเรื่องของการกายภาพไม่ได้มีอะไรเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของกำลังใจที่เราต้องเติมให้กันและกันในครอบครัวตลอดเวลามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้โฟกัสกับตัวเรากับความพิการที่เกิดขึ้นครับผม
ครับ
หลังจากได้รับการรักษาหรือเยียวยาในเบื้องต้นแล้วอะครับสิ่งที่ยังเหลืออยู่สิ่งที่เรายังสามารถทำได้อยู่มีอะไรบ้างและอะไรยังเป็นข้อจำกัดอยู่บ้างอะครับ
ครับ ผมจำได้เลยว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาล แรกๆเลยผมบอกตัวเองอย่างเดียวเลยว่าเฮ้ยเราจะไม่เอาความพิการนะครับมาเป็นเงื่อนไขหรือมาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของเราดังนั้นเมื่อก่อนเราทำอะไรได้นะวันนี้ เราต้องกลับไปทำให้ได้ในสิ่งที่เราเคยทำให้เหมือนเดิมมากที่สุดเราจะไม่เอาความพิการมาเป็นเงื่อนไขหรือเป็นอุปสรรคสำหรับตัวเองดังนั้นพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติดังนั้นผมพยายามที่จะกลับไปทำในสิ่งเดิมๆที่ผมเคยทำผมเป็นคนที่รักการท่องเที่ยวชอบที่การเดินทางด้วยการโบกรถหลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลประมาณเกือบ2เดือนนะครับแล้วก็ฟื้นฟูผมจำได้ว่าหลังจากอุบัติเหตุประมาณ6เดือนเนี่ย ผมกลับมาวางแผนที่จะโบกรถเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นคุณแม่บอกขอก่อนได้ไหมเพิ่ง6เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยงวดที่แล้วไปกลับมารอบนี้เดินไม่ได้ถ้าไปรอบนี้กลับมาอาจจะเหลือแค่คอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1ปีผมก็กลับมาเริ่มต้นในการที่จะออกมาเดินทางในรูปแบบของตัวเองอีกครั้งซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับตัวเราเองมากขึ้นว่าท้ายสุดแล้วไอ้ความพิการมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร
พี่โสครับหลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับเราได้รับกำลังใจจากครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างยังไงบ้างครับ
โอ้สำคัญที่สุดเลยผมว่าคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวเนี่ยครับครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดในสภาวะที่เราไม่มีต้นทุนอะไรเลยอะครับบ้านถูกยึด รถคันสุดท้ายก็ถูกขายไปเพื่อมารักษาตัวเรานะครับทุกอย่างมันถูกยึดหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีต้นทุนอะไรให้มันแย่ไปแล้วอะครับดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้กำลังใจเนี่ยประมาณแบบว่าสู้ๆนะบ้านเราอาจจะไม่มีเรื่องราวเหล่านี้ฮะแต่เรารู้กันดีกว่าก็มองตาเราก็รู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเราควรที่จะสื่อสารกันยังไงดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการที่มาพูดคุยแบบว่าสู้ๆนะอย่าเป็นอะไรนะอะไรเงี้ยจะไม่ได้แสดงความรู้สึกว่าห่วงอะไรกันมากแต่เรารู้กันอยู่ว่าเราควรที่จะดูแลและสื่อสารกันยังไงในครอบครัวซึ่งผมว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญรวมถึงคนรอบข้างผมอะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยสนุกนะภาพความทรงจำของผมตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะมากมาเยี่ยมกันแบบไม่ได้ขาดเลยอะฮะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนมาเติมให้เราจนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีแกลบไม่ได้มีช่องว่างให้เราอยู่กับตัวเองหรือฟูมฟายกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นเตียงที่ค่อนข้างจะเสียงดังมากอะฮะคือเพื่อนมาเยี่ยมเยอะมาก แล้วทุกคนเวลามาเยี่ยมปุ๊บก็จะถามว่าเอ้ยโสเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นท้ายสุดแล้วเราก็ต้องเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำซ้ำซ้ำอะไรเงี้ยท้ายสุดเพื่อนผมฮะเขียนเป็นสตอรี่เลยหรือว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แปะไว้เลยพอใครมาเยี่ยมปุ๊บอย่าอ่านข้อมูลเบื้องต้นก่อนจะได้ข้าม
ครับ
step เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆก็ต้องมีป้ายแบบห้ามหัวเราะเพราะทุกคนมาก็จะแบบว่าด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ดีก็จะชวนคุยกันแต่เรื่องหัวเราะแล้วพอหัวเราะมากๆพวกแผลผ่าตัดอะไรมันก็ปริอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นก็ถือว่าบรรยากาศในการอยู่โรงพยาบาลของผมช่วงรักษาตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเต็มไปด้วยความคึกครื้นเต็มไปด้วยกำลังใจที่คนรอบข้างเข้ามาเติมให้อยู่ตลอดเวลา
ค
เข้าใจว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุช่วงนั้นกำลังศึกษาอยู่แล้วการศึกษาต้องหยุดชะงักไหมครับหรือว่าต่อเนื่องอย่างไรอะครับ
ครับ ผมหยุดไปเลยอะครับผมตอนนั้นผมเรียนอยู่น่าจะช่วงปี3ของ ที่รามคำแหงผมเรียนคณะมนุษยศาสตร์สื่อสารตอนนั้นก็เลย drop ไปเลยครับก็เลยไม่ได้ไปต่อเนื่องอะไรเลยเพราะว่าหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลนะครับเราก็มาโฟกัสใหม่ละกับตัวเองกับสิ่งที่เหลืออยู่ว่าเราจะใช้ชีวิตต่อจากเนี้ยหลังกับความพิการเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงตรงนั้นเรื่องการศึกษาตรงนั้นก็เลยตัดไปเลยอะครับผม
ครับขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะครับที่บอกว่าเป็นคนที่รักการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับจุดเริ่มต้นของความชอบในการเดินทางการทำค่ายกิจกรรมอาสาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ผมว่าผมอาจจะโชคดีว่าที่บ้านผมเลี้ยงแบบไม่มีกรอบอะไรเลยนะครับค่อนข้างใช้อิสระเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผมโบกรถเที่ยวครั้งแรกตอนอายุ 14ม.2
ครับ
เนี่ยคือผมเริ่มออกเดินทางตอนนั้นไปกับเพื่อน2คนโบกครั้งแรกเลยจำได้ว่าทริปครั้งแรกเลยโบกไปสังขละบุรีชายแดนไทยพม่านะครับแล้วก็ตั้งแต่อายุ11เนี่ยฮะสัก10ขวบ11ขวบเนี่ยตั้งแต่โรงเรียนประถมเลยตอนนั้นก็จะมีคุณครูที่แบบว่ามาสอนซึ่งเป็นคุณครูใหม่แล้วแกก็จะเป็นคุณครูที่เพิ่งจบจากมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแกก็ยังต้องกลับไปทำค่ายตอนนั้นมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรอะไรเงี้ยแกก็จะเหน็บเราไปด้วยด้วยความที่เราเป็นลูกศิษย์แล้วเราก็ชอบเดินทางมันก็เลยติดมาจากตรงนี้จากคุณครูซึ่งแบบว่าพูดง่ายว่าเราได้รับโอกาสกับการซึมซับเรื่องงานจิตอาสาในเรื่องของงานการค่ายอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ประถมเลยครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่มันติดตัวมากับตัวเองครับ
อยากทราบว่าเวลาที่เรารักษาตัวนะครับแล้วเราก็กลับออกมาเดินทางโบกรถอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกที่กลับออกมาอาจจะมีเสียงทานจากคุณแม่ตามที่เล่าให้ฟังและตัวเราอะครับให้กำลังใจตัวเองยังไงในการที่กลับมาท่องเที่ยวในวิถีที่เราชอบอีกครั้งอะครับ
ครับ ผมว่าคงไม่ได้ ให้กำลังใจอะไรตัวเองมากนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่านักการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเรากลับมาเราไม่ได้มาเราไม่ใช่ขาเดินแล้วแต่รอบนี้เรามากับล้ออะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีความกังวลบ้างเล็กๆเอ๊ะ จะรับไม่ว่าหรือเดี๋ยวเราไปถึงที่จุดหมายแล้วอย่างเช่นทริปแรกผมไปเขาใหญ่อย่างเงี้ยไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาใหญ่ไปกางเต็นท์นอนเอ๊ะไปแล้วแล้วนู่นนี่นั่นมันก็อาจจะมีความกังวลเล็กๆมากกว่าแค่นั้นเองแต่ถามด้วยเรื่องกำลังใจหรืออะไรผมว่ามันข้างในเราให้จะเต็มอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทริปแรกของผมพอมันได้ออกมาทำในสิ่งเดิมๆครั้งแรกแล้วกลับมาทำได้เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำและทำให้เรารู้สึกมั่นใจกับการใช้ชีวิตเรามากขึ้นว่าท้ายสุดเราทำได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ขออนุญาตถามถึงความแตกต่างบ้างนะครับ
ครับ
ชีวิตที่เคยเป็นอิสระนะครับเดินไปไหนมาไหนได้กับชีวิตที่ต้องนั่งวีลแชร์ความแตกต่างที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าใช้คำว่าอิสระผมถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างนะครับทุกวันนี้ผมก็ถือว่าใช้ชีวิตอิสระเลยโดยส่วนตัวนะฮะแต่ถามว่ามันอาจจะมีข้อแตกต่างบ้างในเรื่องของเงื่อนไขของข้อจำกัดทางร่างกายของผมเองเพราะแน่นอนแหละด้วยการที่เราเป็นคนที่ผมเดินไม่ได้อย่างเงี้ยฮะดังนั้นสถานที่ที่ผมชอบเที่ยวเงี้ยผมชอบเที่ยวธรรมชาติชอบเที่ยวภูเขาอ่ะซึ่งแต่ละท้องที่อ่ะแน่นอนว่า
ครับ
แค่คนเดินได้ยังลำบากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีเงื่อนไขในปัจจัยที่ว่าการเข้าถึงของสถานที่มันก็เลยอาจจะลำบากบ้างแค่นั้นเองอย่างที่ผมไปทีลอซูอย่างเงี้ย
อืม
ล่าสุดผมไปน้ำตกทีลอซูซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็มันก็จะมีทางเดินเข้าตัวน้ำตกได้ประมาณสักเกือบ2กิโลผมไปไม่ได้ผมก็ต้องจ้างคนแล้วผมก็ขี่หลังเข้าไป2กิโลเข้าไปในป่าหรือจะขึ้นไปบนยอดเขาอย่างเงี้ยอย่างไปที่เวียดนามฟานซีปันยอดเขา 3,400 เมตรอย่างเงี้ยฮะคนอื่นเขาเดินขึ้นผมก็ต้องจ้างไกด์ขี่หลังขึ้นไปบนยอดเขา
ครับ
3,400 เมตรอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็แค่มีข้อจำกัดนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่จะมาทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้มีอิสระอะไรกับการใช้ชีวิตนะครับ
อืม ครับ
จากหนังสือของโสอะครับมีบางช่วงบางตอนกล่าวถึงเวลาเราโบกรถแล้วขอโดยสารด้วยแล้วบางทีมีการปฏิเสธถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้นเราจะทำยังไงอะครับ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าแรกๆเลยสมัยที่เราถือว่าพิการมือใหม่ดีกว่านะฮะช่วงนั้นแบบว่าเพิ่ง turn pro อะไรเงี้ยต้องบอกว่าคนพิการที่สำคัญเวลาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยผมว่าน่าจะทุกคนเลยภูมิคุ้มกันในการโดนปฏิเสธค่อนข้างจะต่ำเพราะทุกคนก็จะกลัวการปฏิเสธคนพิการนะฮะผมว่าทุกคนเลยจะรู้สึกว่าอะไรที่ฉันทำได้ฉันก็เลือกทำด้วยตัวเองแต่อะไรที่ทำไม่ได้เนี่ยการที่จะไปขอความช่วยเหลือเนี่ยเรารู้สึกว่าบางครั้งจะไม่กล้าเพราะกลัวการปฏิเสธซึ่งเวลาที่มันถูกปฏิเสธมาเนี่ยบางทีมันเหมือนถูกตบหน้าชาเลยเหมือนกันนะฮะหน้ามันจะชาเลยบางทีรบกวนครับช่วยผมหน่อยครับไม่อะไรอย่างเงี้ยเวลาโดนรู้สึกเนี้ยผมจะรู้สึกว่าโหหน้าชามากแรกๆเลยเนี่ยมันก็จะมีความกังวลแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันกลายเป็นความเคยชินเพราะว่าผมถือว่าน้อยมากยิ่งคนในสังคมไทยเราแล้วเนี่ยฮะการเลือกปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือคนพิการถือว่าเป็นเศษเสี้ยวที่น้อยมากส่วนใหญ่คนไทยเราผมว่า ร้อยทั้งร้อยอยู่แล้วล่ะแค่เราเข้าไปบอกกล่าวนิดนึงทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแต่มันก็มีบ้างนะครับที่บางครั้งที่ปฏิเสธบางครั้งอย่างผมโบกรถอย่างเงี้ยเวลาผมโบกเราปั่นไปหาพี่ครับพี่เดินทางไปไหนเวลาผมเดินทางเงี้ยฮะบางทีเราไปขอกระจกปุ๊บเพื่อจะถามเขาบางทีเขาก็ไล่เลยไปไปไปอ๋อไม่ซื้อไม่ซื้อบางทีเขาก็จะคิดว่าภาพเราว่าเรามาขายลอตเตอรี่ไหมเรามาขายของไหมอะไรมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมถือว่าก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแต่ส่วนน้อยฮะร้อยทั้งร้อยผมเชื่อว่าเวลาออกไปอยู่ในสังคมทุกคนพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่ให้ความช่วยเหลือเราครับ
พี่โสครับการฝึกใช้วีลแชร์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ ข้ามกระบวนการฟื้นฟูทางร่างกายเลยนะฮะ คือผมอยู่โรงพยาบาล1 เดือนน่ะนั่นคือการผ่าตัดเพื่อใส่เหล็กเข้าไปที่กระดูกไขสันหลังผมถามหมอคำเดียวแล้วหมอครับผมจะกลับมาเดินได้ไหมแน่นอนแล้วมันเดินไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ทั้งหมดแหละฮะหมอก็จะบอกว่า เราก็ควรจะต้องกายภาพถูกไหมครับเรื่องของการกายภาพการกายภาพถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือมันเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆแต่ผมมาเป็นคนที่ข้ามขั้นเลยเพราะผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้ช่วยให้ผมกลับมาเดินได้งั้นผมไม่ไปเสียเวลากับมันดีกว่าผมเดินหน้าทำมาหากินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นเนี่ยผมกลับมาเรียนรู้ในการทั้งการนั่งรถวีลแชร์ทั้งการใช้ชีวิตประจำวันบนวีลแชร์อะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายว่ามันเป็นการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมดแทบจะ 100% อะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดาเพราะวันหนึ่งที่เราเคยเดินได้แต่ตื่นมาวันหนึ่งเราไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองมันต้องมาใช้ล้อแทนขาบางทีหงายหลังบ้างล้มบ้างหรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่ว่าจะต้องปรับตัวกับมันแต่ท้ายสุดแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านมาครับ
โซครับมีสถานที่ที่เที่ยวไหนอะครับที่เคยไปแล้วรู้สึกว่าประทับใจในแง่ที่ว่าเราเป็นมนุษย์ล้อมหัศจรรย์เราไปได้แล้วไม่มีปัญหาครับ
จะบอกว่าที่สุดนะสำหรับผมผมก็นึกไม่ออกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบเที่ยวอ่ะขอให้ได้ออกไปนอกบ้านหรือไปที่ไหนก็ได้ที่มันโล่งๆเห็นภูเขาเห็นเมฆแค่นั้นผมก็ว้าวกับทุกที่แล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าประทับใจที่ไหนอะฮะผมว่าทุกที่สำหรับผมมันก็ประทับใจได้หมดเลยอะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะถามว่าอะถ้าในเงื่อนของคนพิการเองล่ะถ้าแบบว่าด้วยความพร้อมของร่างกายก็มีอุปสรรคข้อจำกัดของตัวเองหรืออะไรงั้นเริ่มจากซอฟต์ไหมที่ไหนที่ไปแล้วมันน่าจะ 100% อะไรเงี้ยสำหรับการที่ออกไปใช้ชีวิตสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยถ้ายกเป็นจังหวัดดีกว่านะผมว่าอย่างจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเขาค่อนข้างจะ support ในเรื่องของคนพิการแทบจะ 100% เลยนะครับแล้วก็อย่างเรื่องความสวยงามของธรรมชาติก็สวยเรื่องของวัดวาอารามนี่ก็อลังอยู่แล้วและที่สำคัญคือพอมันเป็นเรื่องของวัดเนี่ยสภาพแวดล้อมทุกอย่างก็จะค่อยจะปรับให้เป็นพื้นที่ที่วีลแชร์ค่อนข้างจะเข้าถึงได้ง่ายดังนั้นผมว่าถ้าถามว่าประทับใจที่ไหนผมรู้สึกว่าจริงๆผมชอบทุกที่นะแต่ถามว่าถ้าเป็นจังหวัดไหนที่ผมว่าถ้าคนพิการไปเที่ยวแล้วผมว่ามันน่าจะคุ้มหน่อยผมเชียร์ที่เชียงรายอะไรเงี้ยครับผม
ครับพี่โสครับเมื่อต้นรายการนะครับพี่โสบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเกิดขึ้นพร้อมกับธุรกิจที่บ้านมีปัญหาพี่โสเองนะครับผ่านบททดสอบหรือผ่านอุปสรรคในครั้งนั้นมาได้อย่างไรครับ
ถามว่าผ่านมาได้ยังไงใช่ไหมฮะ ผมเชื่อว่าณวันหนึ่งที่ ชีวิตมันแย่ที่สุดอะครับณวันที่มันลบกับลบมันมาเจอกันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าต้องเป็นบวกต้องบอกว่าก่อนที่มันจะล้มเนี่ยมันถือว่ามันค่อยๆแย่ค่อยๆแย่กับธุรกิจมาตลอดถูกไหมครับมันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่เราค่อยๆจะได้ปรับตัวกับมันปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะวันนึงที่มันทลายลงมาเลยแล้วรวมถึงตัวเราเองด้วยที่เป็นคนพิการสิ่งหนึ่งที่มันสอนเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นมันบอกว่าเฮ้ย ท้ายสุดแล้วชีวิตมันคือสิ่งที่มันไม่แน่นอนจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมแต่ก่อนเป็นคนที่รู้สึกอิจฉาตัวเองชอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีที่แบบเฮ้ยทำไมเราโชคดีจังเลยเกิดมาครอบครัวก็โอเคสมบูรณ์ในระดับในบรรทัดของเราที่เรารู้สึกว่าเราพอเพียงของเรานะครับเราไม่ได้มีมากแต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสำหรับการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าเรามีอิสระกับการใช้ชีวิตที่เราอยากเดินทางไปไหนเราก็ได้ไปอยากได้เที่ยวที่ไหนก็ได้เที่ยวแล้วก็พอที่จะแบ่งในส่วนที่เรามีช่วยเหลือสังคมด้วยก็เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ชีวิตหนึ่งสำหรับผมในความรู้สึกของผมนะแต่ณวันหนึ่งในสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความสุขสิ่งที่เราคิดว่ามันคือสิ่งที่แน่นอนมันกลับกลายเป็นว่ามันไม่เหลืออะไรเลยณวันหนึ่งเราเป็นคนที่เดินได้เรากลับกลายเป็นคนที่เดินไม่ได้ณวันหนึ่งที่เราเคยมีณวันนี้เรากลายเป็นคนที่ไม่มี ดังนั้นไอ้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นตัวสอนเราว่าท้ายสุดไอ้สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน มันก็เลยทำให้ผมกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่แน่นอนที่สุดเนี่ยนั่นคือวินาทีปัจจุบันเนี่ย วินาทีที่เราพูดคุยเนี่ยนี่คือของจริงที่สุดสำหรับผมดังนั้นเนี่ยตลอดเวลาของการใช้ชีวิตเป้าหมายผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเลยนะฮะแต่ก่อนที่เป็นคนที่ เอ้ยโหหวังอนาคตไว้อย่างงู้นอย่างนี้กลายเป็นทุกวันนี้ทุกอย่างมันมองมันแคบลงเล็กลงแล้วมองมันไม่ได้มองไปไกลกว่ารอบตัวเองแล้วฮะรู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัวได้ง่ายขึ้นดังนั้นรู้สึกแค่ว่าทุกวันนี้โฟกัสกับแค่ว่าในแต่ละวันตื่นขึ้นมาแล้วยิ้มบอกตัวเองให้มีความสุขแค่นั้นผมว่ามันพอแล้วสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ข้อมูลที่ได้มาทราบมาว่าโซชอบถ่ายรูปมากๆโดยเฉพาะถ่ายรูปผู้คนเวลายิ้ม
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ไม่จริงๆโดยผมมาเรียนจบด้านถ่ายภาพภาพยนตร์ใช่ไหมครับแล้วก็ชอบถ่าย portrait จริงๆถ้าหากว่าตัวเองไม่ได้อุบัติเหตุหรือว่าไม่ได้พิการอ่ะจริงๆผมคิดว่าผมคงจะแบบ อยู่ในสายงานที่เป็นช่างภาพนิ่งเป็นถ่ายสายแฟชั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นก็วาง position ตัวเองไว้ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยพอณวันหนึ่งที่เราพิการแล้วเนี่ยไอ้ skill ในการถ่ายรูปนั้นหมายถึงว่ามันก็ยังอยู่กับตัวเราเองและโดยที่ว่าพอเรานั่งรถ wheelchair ครับดังนั้นมุมมองผมเนี่ยยิ่งเวลาเราเดินทางเนี่ยผมจะอยู่แทบจะระดับสายตาในระดับเดียวกับเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเวลาเราเดินทางเวลาเราเจอผู้คนแน่นอนคนก็จะชอบยิ้มให้หรืออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าชอบถ่ายฮะชอบถ่ายใบหน้าคนที่ยิ้มใบหน้าคนที่มีความสุขอะครับเพราะเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เรา กลับมาแล้วเรานั่งมองรอยยิ้มเหล่านี้ มันสร้างความสุขให้กับตัวเองมันได้เติมใจให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ได้ขโมยได้เก็บความสุขของเขากลับเอามาเติมความสุขให้กับตัวเองผ่านรอยยิ้มผ่านภาพถ่ายที่เราทำอะไรเงี้ยครับผม
พี่โสครับ หลังจากที่ผ่านระยะเวลาหนึ่งที่เลวร้ายของชีวิตมา ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้แหละครับก็ถือว่าพอใจนะครับพอใจกับชีวิตพอใจตามอัตภาพของมันก็ถือว่ามีความสุขดีเรายังได้ทำงานในสิ่งที่เรารักเราชอบเราก็ได้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำในสิ่งที่อยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่างานที่ทำทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการเดินทางรวมถึง การถ่ายภาพหรืออะไรเงี้ยก็ยังเป็นสายงานที่เราทำอยู่ครับผมก็ถือว่าโอเคครับชีวิตทุกวันนี้ก็มีความสุขครับผม
แล้วทุกวันนี้งานที่ทำเป็นประจำหรืองานประจำคืองานอะไรอะครับ
ของผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับผมเป็นฟรีแลนซ์ผลิตรายการตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีผลิตรายการตอนนี้มีสารคดีชื่อรายการสารคดีกลางเมืองนะครับออกอากาศทางช่องไทย PBS นะครับก็จะมีผลิตส่งทางสถานีอันนี้ก็จะมีทำทุกเดือนอยู่เหมือนกันแล้วก็ปีที่แล้วก็จะมีรายการท่องเที่ยวของตัวเองก็ทางไทย PBS เหมือนกันชื่อรายการ View Packer ก็จะเป็นรายการรูปแบบการเดินทางในรูปแบบ วีลแชร์เนี่ยครับแต่เป็นการเดินทางแบบ adventure หน่อยแบบ backpack ในรูปแบบของวีลแชร์ครับอันนั้นก็เป็นรายการที่เพิ่งจบ phase ไปของไทย PBS อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการรับจ้างผลิตงานสื่อในรายการโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีงานอย่างมีรายการทางช่อง 5 มีรายการทางช่อง 11 บ้างมีช่อง True บ้างอะไรเงี้ยที่บางทีเขาก็ผลิตให้เขาอะไรเงี้ยครับ
แล้วผล feedback ตอบรับจากกลุ่มผู้รับชมเป็นยังไงบ้างครับกับรายการที่เราผลิตหรือว่าสื่อที่เราผลิตออกไป
แน่นอนนะผมถือว่ามันโอเคนะครับในมุมของผมและการที่ เราเองได้สื่อสารออกไปในภาพของการใช้ชีวิตของเราแล้วมันมีผลกระทบกับคนที่เขาได้เห็นในสิ่งที่เราทำแล้วเขาหลายๆคนที่มันมี feedback กลับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ้มได้เขารู้สึกว่ากลับมา อยากออกมาใช้ชีวิตอีกครั้งอยากออกมาเดินทางอีกครั้งหรืออะไรไอ้ feedback เหล่านี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อย่างน้อยเนี่ย ปริมาณมันอาจจะไม่ได้มากมันไม่ได้เหมือนสื่อทั่วไปไม่ได้สื่อบันเทิงที่เรตติ้งดีๆหรืออะไรเงี้ยแต่เพียงแค่บางครั้งเนี่ยผมว่างานชิ้นหนึ่งที่มันออกไปแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใครได้แค่คนหรือสองคนผมถือว่ามันก็ประสบความสำเร็จในตัวของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟังเรื่องราวประสบการณ์ที่น่าสนใจของคุณโสภณ ฉิมจินดาหรือพี่โสยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้เราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของคุณโสภณ ฉิมจินดาหรือพี่โสกันต่ออีกครั้งหนึ่งแต่จะในประเด็นไหนบ้างนั้นรอติดตามรับฟังได้ในรายการนะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการของเราได้หยิบข่าวการสร้างนวัตกรรมถังขยะพูดได้ออกแบบแนวคิด Inclusive Design ที่ไม่ทิ้งผู้พิการไว้ข้างหลังมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับซึ่งในสังคมแห่งความแตกต่างหลากหลายเช่นปัจจุบันนะครับยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะมีร่างกายบางส่วนบกพร่องและมักถูกทอดทิ้งแต่ก็ยังพยายามที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ในสภาวะการที่ทุกคนต้องดูแลตนเองและช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุดเช่นวิกฤตโควิด -19 ที่มาพร้อมกับปัญหาขยะล้นเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรืออาหารบริการส่งถึงที่หรือ Delivery ทำให้มีขยะจากหีบห่อภาชนะเพิ่มมากขึ้นเท่าทวีคูณแม้จะมีการรณรงค์จัดการขยะกันโดยจัดให้มีถังรองรับต่างสีแต่ไม่มีใครเลยนะครับที่จะนึกถึงผู้พิการทางการมองเห็นที่ถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่แตกต่างหลากหลายและมีความต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติเช่นคนทั่วไปนะครับด้านรองศาสตราจารย์ภัทรานิษฐ์ศรีจันทราพันธ์รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการและอาจารย์ผู้สอนหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษาภาควิชาศึกษาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้พูดไว้ในฐานะผู้นำทีมวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรมถังขยะพูดได้สำหรับผู้พิการทางการมองเห็นจากความต้องการของผู้ใช้จริงครั้งแรกนะครับว่าเป็นนวัตกรรมที่ริเริ่มขึ้นโดยตั้งโจทย์จากข้อจำกัดในการแยกขยะของผู้พิการทางการมองเห็นซึ่งไม่อาจแยกขยะตามสีของถังขยะได้เหมือนคนทั่วไปอีกทั้งไม่อาจแยกได้เพียงจากการสัมผัสป้ายอักษรเบรลเนื่องจากอาจจะเป็นการสัมผัสเชื้อโรคที่มากับขยะด้วยจึงได้ร่วมมือกับอาจารย์ดร.อิสวราสิริรุ่งเรืองอาจารย์ประจำภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งเป็นผู้พิการทางการมองเห็นออกแบบและพัฒนาถังขยะขึ้นใหม่ให้มีเซ็นเซอร์คอยส่งเสียงให้แยกขยะและทิ้งขยะได้อย่างถูกต้องนะครับจุดเด่นของนวัตกรรมใช้วัสดุไม่แพงง่ายต่อการดูแลรักษาและทำขึ้นจากพลาสติกที่มีความทนทานแข็งแรงและปลอดภัยจากเหตุไฟรั่วแม้ใช้พลังงานจากไฟฟ้าและง่ายต่อการดูแลรักษาโดยเตรียมมอบถังขยะพูดได้พร้อมอบรมการใช้สำหรับโรงเรียนสอนคนตาบอด 14 แห่งทั่วประเทศให้สามารถนำไปดูแลด้วยตนเองตลอดจนปลูกจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนให้กับเยาวชนตาบอดได้ต่อไปนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานอันเป็นปัญญาของแผ่นดินดำเนินการยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญาโดยสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ INT ที่มหาวิทยาลัยมหิดลภาคภูมิใจนะครับ โดยอาจารย์ดร.อิสวราสิริรุ่งเรือง อาจารย์ประจำภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นผู้พิการทางการมองเห็นที่ร่วมพัฒนานวัตกรรมถังขยะพูดได้ ยังได้พูดเสริมอีกนะครับว่าแม้ผู้พิการจะมีความแตกต่างด้วยข้อจำกัดทางสภาพร่างกาย แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกับสังคมแห่งความแตกต่างหลากหลายนี้ได้ ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับ จากการเรียนรู้ที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อม เรียนรู้ที่จะจัดการขยะด้วยความรับผิดชอบ หวังว่านวัตกรรมถังขยะพูดได้สำหรับผู้พิการทางการมองเห็นที่ได้ร่วมพัฒนานี้นะครับ จะเป็นความหวังใหม่ของสังคม แห่งความแตกต่างที่ออกแบบด้วย Inclusive Design โดยไม่ทิ้งผู้พิการไว้ข้างหลังนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ